สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง EXOTICHOME กันอยู่แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการเลี้ยงเจ้าลูกอ๊อดฮอร์นฟรอกกันนะครับ ว่าตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยตั้งแต่อยู่ในน้ำจนขึ้นบกเนี่ยเขามีวิธีการเลี้ยงยังไงโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับโอเค ไปกัน ในส่วนของวิธีการเลี้ยงเนี่ยนะครับก็คือจะแบ่งออกได้เป็น4 step หลักๆนะครับขั้นที่1นะครับก็คือเป็นลูกอ๊อดที่แบบยังไม่มีขาหรือว่ามีขาหลังมาแล้วนะครับ ขั้นที่2เนี่ยก็คือจะเป็นลูกอ๊อดที่มีขาหน้าออกมาแล้วนะครับมีครบแล้วนะครับแต่ยังไม่ถอดฟันนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับว่าถอดฟันคืออะไร ขั้นที่3เนี่ยนะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่ลูกอ๊อดเนี่ยถอดฟันเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นที่4เนี่ยนะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่แบบว่าลูกอ๊อดกำลังจะขึ้นบกแล้วนะครับก็คือขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ มีความน่าประทับใจมากเลยครับคือลูกอ๊อดที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวน้อยๆแต่กำลังจะขึ้นบก โอเคครับ step แรกนะครับก็จะเป็นลูกอ๊อดที่ยังไม่มีขาหน้านะครับมีแต่ขาหลังหรือว่ายังไม่มีขาหลังนะครับ step นี้เนี่ยนะครับเราจะใช้น้ำเราจะเลี้ยงน้ำสูงอยู่นะครับแล้วก็จะให้อาหารเนี่ย2มื้อนะครับส่วนอาหารที่ให้นะครับเนี่ยผมจะให้เป็นหนอนแดงอย่างเดียวเลยนะครับ และในทุกขั้นตอนการเลี้ยงนะครับผมจะเปลี่ยนน้ำทุกวันเลยนะครับและอีกเรื่องนึงนะครับก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเราอย่าเลี้ยงรวมกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวอีกตัวนึงอาจจะไปฟิวชั่นกับอีกตัวนึงได้นะ step ที่2นะครับก็จะเป็น step ที่กบเนี่ยมีขาหน้าออกมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ถอดฟันนะครับ step นี้เราจะเลี้ยงเหมือน step แรกเลยนะครับ step ที่3นะครับจะเป็น step ที่ลูกอ๊อดเนี่ยมีขาครบแล้ว แล้วก็ถอดฟันเรียบร้อยนะครับคือถอดฟันเนี่ยเห็นไหมครับว่ารูปนี้นะครับกับรูปนี้นะครับเห็นไหมครับว่าตรงปากเขาเนี่ยจะเป็นสีดำๆนะครับอันนี้เรียกว่าฟันนะครับผมเรียกว่าฟัน ใน step ที่กบเนี่ยครับถอดฟันแล้วนะครับผมจะไม่ให้อาหารแล้วนะครับแล้วก็จะลดน้ำลงอยู่ครึ่งหนึ่งนะหลายคนบอกว่านะครับกบไม่กินอาหารเนี่ยจะตายไหมจะเป็นอะไรไหมผมตอบเลยนะครับว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าจากที่แบบเขาเป็นปากแบบเล็กๆนะครับเอาไว้ตอดนู่นตอดนี่เขาจะเริ่มเปลี่ยนสภาพเป็นปากกบที่กว้างๆแล้วนะครับแล้วใน step นี้นะครับหางก็จะเริ่มหดลงเรื่อยๆนะครับเขาจะเอาพลังงานจากหางเนี่ยมาทดแทนนะครับ ใน step ที่4นะครับจะเป็น step ที่ลูกอ๊อดเนี่ยเริ่มขึ้นบกแล้วนะครับหางเขาจะหดลงเรื่อยๆนะครับ step นี้เราจะต้องจัดกล่องนะแล้วในกล่องที่เราเลี้ยงเขานะครับผมจะใส่เป็นเจ้าตัว sphagnum moss นะครับใส่ลงไป แล้วก็เราจะลดน้ำเหลือแบบแค่ปิ่มๆหลังกบก็พอนะครับ แล้วพอหางกบเนี่ยหดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการเริ่มให้อาหารเขาได้แล้วนะครับ ซึ่งอาหารนะครับผมจะให้เป็นเจ้าตัวปลานะครับปลาเนี่ยเป็นอาหารที่น่าจะดีครับน่าจะดีที่เกือบที่สุดแล้วครับโอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการเลี้ยงลูกอ๊อดให้กลายเป็นกบนะครับ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะครับและช่วงนี้ที่คุณเห็นว่าผมหายไปไหนครับไม่ต้องคิดนะครับว่าผมหายไปไหนคือผมเป็นนักเรียนนะครับผมยังต้องเรียนอยู่นะครับเลยไม่มีเวลามาทำคลิปนะครับช่วงนี้จะทำคลิปให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเคครับแล้ววันนี้ EXOTICHOME หมดตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน